สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะจะมาทายใจนะคะหนุ่มสาวชาวราศีกันนะคะ เอ่อ ชาวราศีกันนะคะมีสัญลักษณ์ เป็นสาวพรหมจรรย์นะคะก็ ผู้หญิง ผู้หญิงราศีเนี้ยกับผู้ชายเนี่ย เป็นราศีที่อยู่เป็นโสดเยอะนะพอๆกับราศีพิจิกเลยกันกับพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าเออสเปคสูงแล้วก็เป็นราศีที่ว่ามีปัญหาเรื่องความรักค่อนข้างเยอะผู้หญิงราศีกันเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่เป็นโสดเยอะเป็นแม่ม่ายเยอะบางคนเลิกกับแฟนไปแล้วก็เข็ดก็ครองตัวเป็นโสดก็เยอะเขาเรียกเป็นเหมือนเป็นราศีคนโสดนะ จะเป็นแฟนกับชาวราศีกันน่ะคุณต้องเตรียมใจนะเพราะว่าเออราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่พูดมากชอบวิจารณ์ชอบตำหนิติเตียนคนอื่นเป็นคนที่แบบเหมือนปากมากหน่อยอ่ะผู้ชายราศีเนี้ยเออบางทีนะ ผู้หญิงบางคนน่ะที่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงอ่ะแบบว่าเออ ส่วนใหญ่ผู้ชายราศีนี้จะรูปหล่อด้วยนะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะจีบเป็นเยอะคือเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเป็นคนแต่งตัวพิถีพิถันเป็นคนรสนิยมดีมากแต่ทางด้านอุปนิสัยเนี่ยเป็นคนชอบชอบติชอบเตียนชอบเหน็บชอบแนมชอบพูด บางครั้งก็วิจารณ์เพศตรงข้ามจนแบบ เสียเซลล์ไปเลย แต่คนราศีนี้นะเป็นคนรักครอบครัวมาก เป็นผู้ชายอบอุ่นค่ะถ้ารักใครขึ้นมาหรือมีลูกขึ้นมาเนี่ยเป็นคนรักลูกมากรักครอบครัวมากเป็นคนที่แบบขยันทำมาหากินแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ดีเป็นคนหนักเอาเบาสู้แต่คนลัคนาเนี้ยจะอาภัพอย่างหนึ่งนะเหมือนกับว่า มักจะโดนหลอกหรือโดนเอาเปรียบ เป็นเป็นลัคนาที่ว่าเหมือนจะโดนคนเอาเปรียบบ่อยๆโดนหลอกใช้งานฟรีโดนโกงโดนอะไรอย่างเงี้ยจะโดนโดนบ่อยนะคะแล้วก็ผู้หญิงราศีเนี้ยส่วนใหญ่นะจะเป็นคนที่แบบ รสนิยมดีมากอะแล้วก็ รสนิยมสูงไปเขาเรียกว่าผู้หญิงราศีนี้จะอยู่โสดเยอะเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างแบบเออ รสนิยม มากไปควรลดระดับสเปคของคุณลงเหมือนผู้หญิงราศีนี้นะถ้าตั้งเป้าอะไรเอาไว้นะแล้วไม่เจออย่างที่ตัวเองต้องการไม่แต่งไม่เอาเหมือนอาจจะวางไว้ว่าเออฉันชอบผู้ชายต้องสูงร้อยแปดสิบขึ้นต้องจบปริญญาโทขึ้นต้องฐานะไม่ด้อยกว่าฉันเป็นคนที่แบบเหมือนเจ้ายศเจ้าอย่างค่ะเป็นคนถือตัวแต่คนราศีนี้จัดว่าเป็นคนหน้าตาดีนะเป็นราศีคนที่หน้าตาดีมากแล้วก็ถ้าคุณคิดอยากจะเออเอาชนะใจ หรืออยากจะเป็นแฟน กับคน ราศีนี้นะ คุณต้อง ตื้ออะค่ะตื้อคือคนราศีนี้นะเป็นพวกแบบ ทั้งชายทั้งหญิงเลยเป็นพวกสเปคสูงอะสเปคสูงมากแต่แต่เขาเรียกว่าปากแข็งแต่ใจอ่อน คือราศีเนี่ยเป็นพวกปากแข็งแต่ใจอ่อนนะ แบบว่าปากบอกไม่ไม่ไม่นะแต่ถ้าเออเจอคนที่แบบปากหวานเอาใจเก่งเจอคนพะเนาพะนอนะส่วนใหญ่จะใจอ่อนเขาเรียกเป็นคนที่แบบปากแข็งใจอ่อนแล้วก็มักจะปากไม่ค่อยจะตรงกับใจด้วยผู้ชาย ราศีกันนะคะหรือผู้ชายลัคนากันเนี่ย ถ้าเจ้าชู้เนี่ยถ้า ถ้าเอ่อคนที่เจ้าชู้นะเจ้าชู้สุดๆเพราะส่วนใหญ่เออราศีนี้จะหน้าตาหล่อไอ้ที่เจ้าชู้คือบอกได้เลยว่าคบผู้หญิงทีเดียวสี่คนห้าคนเนี้ยได้เพราะราศีนี้เป็นคนรูปงามแต่เป็นคนที่แบบบุคลิกบุคลิกเนี่ยออกออกออกจะนิสัยเหมือนผู้หญิงหน่อยๆนะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนถือตัวเป็นคนหัวโบราณด้วยถือตัวด้วยแต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนพิถีพิถันเออชอบชอบจะเป็นคนชอบพวกเครื่องประดับผู้ชายราศีเนี้ยจะมีความชื่นชอบในเรื่องเครื่องประดับมากถ้าเป็นผู้ชายอินเดียนะก็อาจจะเจาะหูเจาะหูใส่ต่างหูเพชรคือเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับ เออแล้วก็เป็นคนชอบพวกของขวัญของฝากจะเอาชนะใจหรือจีบผู้ชายราศีนี้นะคะเขาเรียกว่าอย่าไปหามือเปล่าต้องซื้อนู่นซื้อนี่ติดไปให้เขาด้วยเขาถึงจะชอบแล้วก็เขาเป็นคนรักสวยรักงามเป็นคนชอบเครื่องประดับเป็นคนที่รสนิยมดีตรงเนี้ยคุณก็ต้องแบบพยายามปรับตัวให้เข้าหาเขาแล้วปัญหาอย่างหนึ่งนะที่ราศีเนี้ยโสดเยอะ หรือว่าโดนแฟนทิ้งเยอะ มาจากปากเป็นราศีที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นชอบดูถูกคนอื่นชอบแบบพูดมากจนเกินไปมักจะเสียเรื่องปากคือคนราศีนี้นะถ้าถ้าเป็นคนที่ไม่พูดมากจนเกินไปอ่ะผู้หญิงจะชอบนะส่วนใหญ่ผู้ชายราศีเนี้ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนชอบวิพากษ์วิจารณ์เพศตรงข้ามอ่ะจนบางทีผู้หญิงร้องไห้หนีไปเลยก็มีคือเขาเรียกว่าเป็นเป็นคนที่แบบเหน็บแนมเก่งพูดพูดทำให้เขาเสียใจเนี่ยพูดเก่งมากมันเป็นไปในเป็นไปตามอิทธิพลของราศีก็เลยทำให้เป็นคนอย่างนี้แล้วผู้ชายราศีนี้นะ ถึงจะดูแบบตุ๋มติ๋มดูดูแบบดูแบบดูเหมือนนิสัยหญิงหญิงหน่อยอะแต่จริงราศีนี้เป็นคนไม่กลัวตายนะเป็นพวกไม่กลัวตายตายก็ตายเป็นคนไม่กลัวตายคือเป็นคนที่ ไม่เหมือนกับว่าส่งไปรบได้เป็นหมออาสาได้คือเหมือนกับว่าจะส่งไปแนวหน้าไปอะไรคือเป็นพวกไม่ค่อยกลัวตายตายก็ตาย แต่ก็กลับเป็นคนที่อีกด้านหนึ่งก็คือมีความเป็นผู้หญิงในตัวเป็นคนเรื่องมากซะหน่อย จะเอาชนะใจก็คือก็คิดซะว่า เหมือน ถ้าเอาจะจากจะเอาชนะใจผู้หญิงราศีนี้ก็ ด้านได้ไออดนะแล้วก็ถ้าจะเอาชนะใจผู้ชายราศีเนี้ยคือคุณต้องให้เกียรติเขาต้องเอาใจพอสมควรแล้วก็ต้องทนรับทนรับกับอุปนิสัยใจคอด้วยเพราะว่า หนุ่มราศีกันนะคะเป็นราศีที่เออเสียเรื่องคำพูดชอบพูดให้เพศตรงข้ามหมดความมั่นใจในตัวเองมากที่สุดดิฉันมีสินค้าอยากจะมาแนะนำนะคะ สำหรับท่านที่เป็นสิวนะคะตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะสินค้านะคะ แบรนด์เด็กเอาถ่านค่ะ สำหรับท่านนะที่มีปัญหาสิวหรือสิวสเตียรอยด์เนี่ยตัวนี้ช่วยได้ค่ะ เพราะตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่มันไม่ใช่สบู่ที่มีขายทั่วไปหรือเป็นสบู่ที่ขายตามห้างตามเซเว่นอะไรคือตัวนี้มันจะมีวิธีใช้ของมันนะคะคือตัวนี้นะคะให้ท่านนะคะกลับบ้านนะล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เพื่อการล้างหน้าครั้งแรกเป็นการดึงสิ่งอุดตันดึงคราบพักคราบคราบสกปรกในรูขุมขนออกมา เพราะตัวนี้มันผสม charcoal ค่ะ charcoal เนี่ยมีสรรพคุณในการดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีมากหลังจากที่คุณล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนที่สองนะคะก็ให้ฟอกฟอกหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งพอฟอกครั้งที่สองเนี่ยตัวนี้ฟอกฟอกฟอกใช่ไหมคะทิ้งเอาไว้เงี้ยประมาณเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะเพื่อให้แร่ธาตุในสบู่ก้อนนี้นะคะซึมเข้าไปสู่ผิวหน้าก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่า ยูคาลิปตัสเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกแล้วดินมันเสียเนื่องจากว่ามันเป็นพืชที่ดูดสารอาหารจากดินไปเก็บไปที่ตัวเองหมดตัวนี้เป็น charcoal นะคะมันจะมีมันไม่ใช่ถ่านธรรมดาที่ว่าไปซื้อนะไม่ใช่มันจะมีกรรมวิธีของมันนะคะ charcoal เนี่ยต้องเผาในอุณหภูมิ หนึ่งพันสามร้อย องศาขึ้นไปแล้วก็จะได้เป็นเอ่อจะได้เป็น charcoal นะคะที่มีแร่ธาตุต่างๆนะคะสามารถต่อยอดนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเพื่อที่ดีต่อสุขภาพท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะตัวนี้เป็นผงพอกหน้า charcoal นะคะ สำหรับคนที่ชอบพอกหน้านะคะตัวนี้จะมีประโยชน์มากเลยมันจะช่วย เขาเรียกว่ามันจะช่วยให้รูขุมขนเนี่ยเล็กแล้วก็คนที่แบบเออเป็นสิวสเตียรอยด์หน้าเนี่ยโดนสัมผัสสารเคมีเยอะแล้วก็คนที่ทำผมบ่อยคนที่เป็นช่างทำผมเจอสารเคมีทุกวันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องผิวเป็นตุ่มเป็นตุ่มเนื่องจากคุณน่ะเจอสารเคมีทุกวันผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมันจะช่วยดีท็อกผิวของคุณดูดซับสารพิษในผิวของคุณค่ะผิวของคุณก็จะกลับมาสุขภาพดีค่ะใช้ผสมโยเกิร์ตนะคะพอกให้ทั่วตัวนะคะก็ จะดูดพวกสารพิษเนี่ยออกมา แล้วก็ มีตัวนี้นะคะ ผสมน้ำร้อนแช่เท้าค่ะ ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ท่านใดที่สนใจนะคะ ให้ติดต่อมาทางไลน์ก่อน เพราะว่าทางบริษัทเด็กเอาถ่านนะคะ มีสินค้า ยี่สิบ กว่าชนิดค่ะ มีสินค้าหลายตัว ท่านใดสนใจนะคะ ให้ติดต่อมาค่ะ ที่ ไลน์ aetarot สองสี่ นะคะ